จักรวาลกำลังจะเหวี่ยงคู่รักคนรักแบบไหนเข้ามาให้คุณ นะคะ ก่อนอื่นมาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ เช็คพลังงานตรงก็ไปต่อ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ โอ้ พลังงานของคุณในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณนิ่งมากขึ้น คุณโฟกัสที่งานมากขึ้น แต่ต่อให้คุณจะโฟกัสที่งานนะ คุณก็เป็นคนที่ดูแล ใส่ใจคนรอบข้าง คุณเป็นคนที่มีความสดใส มีความเบิกบาน มีความ friendly นะคะ เวลางานคุณก็มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากๆ เนี่ย คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคน บุคลิกนิ่งๆนะคะ ช่วงเนี้ยพลังงานของคุณนิ่ง เป็นคนมีเสน่ห์ด้วย เป็นคนที่เรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ คุณจะออกแนวแมนๆอะ เป็นคนผู้หญิงที่แบบ กล้าลุย กล้าได้ กล้าเสีย กล้าตัดสินใจ เป็นคนจริงจังมากๆนะคะ คุณเป็นคนจริงจัง แต่ในความจริงจังอะ คุณก็ยังซ่อนความสดใสเบิกบานนะคะ ออกจากเวลางานคุณก็คือเป็นคนที่แบบ ชิลๆสบาย มีความสุขสดใสเบิกบาน ซึ่งคนรอบข้างก็สัมผัสในตัวคุณได้ เวลางานคุณก็จะจริงจัง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นิ่งมากๆนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะเหวี่ยงคู่รักแบบไหนมาให้คนที่มีพลังงานแบบคุณในตอนนี้นะคะ คนรักของคุณจะมีบุคลิกลักษณะแบบโอ้ แม่เจ้า คนคนนี้ เป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานร้องขอไว้แล้วด้วย นะคะ คุณสมบัติต่างๆที่คุณขอไว้จักรวาลจะให้คุณ คุณตั้งจิตอธิษฐานขอคู่แบบไหนไว้นะคะ คุณจะได้แบบนั้นเลย เพราะว่าพลังงานในตัวตนของคุณน่ะ พร้อมที่จะได้รับคู่แท้ คู่ที่มาเกื้อหนุน support นะคะ เป็นคนทางไกล คนคนนี้เป็นคน เขาเรียกว่าเก่งอะ ทำงานเก่ง เป็นคนชอบวางแผน เป็นคนบุคลิกนิ่งๆ เป็นคนรอบคอบ เป็นรักทางไกลด้วยนะคะ คนคนนี้ เขารอคอยรักแท้มานานแสนนานแล้วเหมือนกัน คนคนนี้ เป็นรักทางไกล เป็นคนเก่ง เป็นคนบุคลิกนิ่งๆ เป็นคนมีความสามารถด้วยนะคะ นี่คือคู่ที่จักรวาลกำลังจะเหวี่ยงมาให้คุณเนี่ย แม่หมอสัมผัสได้ว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้วแหละ คุณทั้งสองคนได้ทำความรู้จักได้ออกเดทกันแล้วด้วยนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ คุณทั้งสองคน ได้เข้ามาในชีวิตกันและกันแล้วได้เจอแล้ว ตั้งแต่คนคนนี้เข้ามานะ ชีวิตของคุณสดใสเบิกบานมากๆ ทั้งคุณและเขาด้วย คนคนนี้เป็นคนรักอิสระมากๆ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่อยู่ในกรอบนะ เป็นคนรักอิสระชอบการเดินทาง เป็นคนไม่ยึดติดกับอะไรนะ คนคนนี้เป็นคนเข้าใจโลก เป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีความสุขได้ง่ายๆ สร้างความสุขได้ง่ายๆนะคะ เป็นคนรักอิสระ เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่จมจ่อมกับอดีต ไม่ยึดติดกับอดีตด้วย อายุน้อยกว่าด้วย อายุน้อยกว่าคุณ ออกแนวเด็กดื้อด้วย คนคนนี้เวลาทำอะไรเขาจะมุ่งมั่น ถ้าเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาคิดที่เขาทำถูกแล้วนะ เขาจะพร้อมลุยพร้อมสู้ เป็นคนคิดเร็วทำเร็วอะ ถ้าเขาคิดได้แบบไหนเขาก็จะลงมือทำทันที คนคนนี้จะไม่รอช้า เป็นคนลุยๆ เป็นคนสู้ๆนะคะ เด็กกว่าทางไกลด้วยนะคะ นี่คือคู่แท้ที่จักรวาลจะเหวี่ยงมาให้คุณนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลย